สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาวในวิชาทักษะของชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ เด็กๆได้ดูคลิปการสอนหน่วยน้ำคือชีวิตกันไปแล้วใช่ไหมคะ และได้ทราบถึงที่มาของน้ำ น้ำมาจากไหนกันไปแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่าประโยชน์ของน้ำนั้นมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ น้ำเราเอามาไว้ดื่ม เอามาไว้อาบ และเอามาไว้ซักผ้าใช่ไหมคะ และโทษของน้ำล่ะคะมีอะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ โทษของน้ำก็คือถ้าน้ำท่วม ก็จะท่วมบ้านเรือนของเราใช่ไหมคะ และหากเราทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ก็จะทำให้แม่น้ำเน่าเสียนั่นเอง ครูดาวจะชวนเด็กๆมาทบทวนอ่านตัวเลข1ถึง10พร้อมกันค่ะ เลข1เหมือนตะขอ เลข2เหมือนคอห่าน เลข3มีโค้ง2โค้ง เลข4เหมือนเก้าอี้ เลข5มีหลังคา เลข6หัวอยู่ข้างล่าง เลข7หักลงมา เลข8เหมือนไข่แฝด เลข9หัวโตโต เลข10มี1กับ0เก่งมากเลยค่ะที่เด็กๆอ่านตามครูดาวได้ถูกต้อง เรามาปรบมือให้ตัวเอง10ครั้งพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยอดเยี่ยมค่ะ ครูดาวอยากทราบว่าเด็กๆจะวงกลมตัวเลขที่เหมือนกันได้หรือเปล่า งั้นตอนนี้เด็กๆช่วยครูดาวหาดอกไม้ที่มีตัวเลขซ่อนอยู่นะคะ เมื่อเจอดอกไม้ที่มีตัวเลขเหมือนกัน ให้เด็กๆวงกลมดอกไม้ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เลข1ที่เหมือนกันอยู่ไหนคะ วงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปเลข3 เมื่อเด็กๆเจอแล้ววงกลมได้เลยนะคะ ต่อไปเลข5ค่ะ เด็กเจอหรือยังคะ วงกลมได้เลยนะคะ และต่อไปเลขสุดท้าย เลข2 วงกลมได้เลยค่ะ เก่งกันทุกคนเลยนะคะ ที่สามารถตามหาตัวเลขที่เหมือนกัน อีกทั้งยังวงกลมได้ถูกต้อง เราไปทบทวนอ่านพยัญชนะไทยกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ดอชฎา เด็กๆอ่านตามครูดาวอีกครั้งนะคะ ดอชฎา ดอชฎามีหนึ่งหยักนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตอปะตัก เด็กอ่านตามครูดาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอปะตัก ตอปะตักจะมีสองหยักนะคะ เก่งมากเลยค่ะที่อ่านตามครูดาวได้ถูกต้อง เด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะไทยที่ต่อจากตัวตอปะตักนั้นคือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตัวถอฐานนั่นเอง เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูดาวอีกครั้งนะคะ ถอฐาน ค่ะ ถอฐานลักษณะของการเขียนก็จะเหมือนจอจานแต่มีหางเชิดขึ้นข้างบนนะคะ และมีฐานหยักรองรับอยู่ข้างล่างค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้รู้จักตัวอักษร K และตัวอักษร L กันไปแล้ว วันนี้ครูดาวจะมาทบทวนการอ่านตัวอักษรให้เด็กๆค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ K เป็นเสียงต้นของคำว่า king แปลว่าพระราชา Key แปลว่ากุญแจ และตัวอักษรตัวต่อไปก็คือตัว L เป็นเสียงต้นของคำว่า lion แปลว่าสิงโต lemon แปลว่าเลมอน และวันนี้ครูดาวจะให้เด็กๆได้รู้จักตัวอักษรที่ต่อจากตัว L ก็คือตัว M ค่ะ เรามาอ่านออกเสียงอีกครั้งนะคะ M เก่งมากเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัวอักษร M เป็นเสียงต้นของคำว่า monkey แปลว่าลิง moon แปลว่าพระจันทร์ milk แปลว่านม mango แปลว่ามะม่วง และครูดาวมีเกมลากเส้นจากรูปภาพไปหาตัวอักษรที่เป็นเสียงต้น มาให้เด็กๆได้เล่นกัน เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพที่ 1 เป็นภาพสิงโต สิงโตภาษาอังกฤษเรียกว่า lion มีตัวอักษร L เป็นเสียงต้น เรามาดูตัวอักษรตัวที่ 1 L ตัวที่ 2 J ตัวที่ 3 I เด็กๆลากเส้นจากรูปภาพสิงโต ไปหาตัวอักษรที่เป็นเสียงต้นกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปภาพที่ 2 ภาพลิง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า monkey มีตัวอักษร M เป็นเสียงต้น เรามาดูตัวอักษรตัวที่ 1 A ตัวที่ 2 M ตัวที่ 3 C เด็กๆลากเส้นจากรูปภาพลิง ไปหาตัวอักษรที่เป็นเสียงต้นเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายภาพว่าว ภาษาอังกฤษเรียกว่าไข่ ตัวอักษรที่เป็นเสียงต้นคือตัว K เด็กๆมาดูสิคะว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง ตัวที่ 1 B ตัวที่ 2 D ตัวที่ 3 K เด็กๆลากเส้นจากรูปภาพว่าวไปหาตัวอักษรที่เป็นเสียงต้นเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆได้ทบทวนตัวเลขที่เหมือนกัน อีกทั้งยังได้ทบทวนอ่านพยัญชนะไทย และลากเส้นจากรูปภาพไปหาตัวอักษรที่เป็นเสียงต้น โดยในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนเสริมประสบการณ์หน่วย น้ำคือชีวิต ซึ่งน้ำมีประโยชน์ต่อเรามากเลย ดังนั้นเด็กๆต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ โดยไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ เมื่อใช้แล้วต้องรีบปิดก๊อกทันทีค่ะ วันนี้ครูดาวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ